สวัสดีครับผมครับ อยู่กับช่องบ่าวเอ็กบ้านนาครับผม มาครับผม ใส่เบ็ดปลาไหลครับผม มา เหยื่อไส้เดือนครับผม แต่จะไม่ค่อยรกสักเท่าไหร่นะครับเด้อ เรียบร้อยครับผม ไป มาครับผม จุดต่อไปครับผม ต่อไป หาก่อน หาตรงที่รกๆสักหน่อย แล้วก็ทำโพรงให้มันลงไปครับผม อยู่พื้นเลยนะครับนะ อ่ะ โอเค ไป มาครับผม ลองแถวนี้ลองดูครับผม ตรงรกๆนี่แหละครับผม ไม้เยอะๆ สุดยอด เอา เสร็จครับผม ดูครับผม หมายของเรา เป็นหมายอยู่ข้างสวนครับผมเนาะ ไม่รู้ว่าจะมีไม่มีครับผมเนาะ ก็ลงมาลองดูครับผม เพื่อหมานครับเนาะ ครับผม เรียกว่าจุดเป็นขวดน้ำ ขวดน้ำนั่นแหละครับผม หมายครับผม จะเป็นแม่บ้านใส่ครับผมเนาะ ตอนนี้ หมายนู่นครับผม ยาวไปถึงนู่นสุดนู่นเลยครับผมนะ จะรก รกๆหน่อย นี่นะครับผม ไม้เด็ด ไปครับผม รอชม ไปครับผม รอบนี้แม่บ้านลุยครับผม เสียงเกิบบูทครับผม ดังมาก นี่ครับผม อ้าว ครับผม แม่บ้านหย่อนลงไปแล้วครับผม โอเค ครับผม สุดยอด นี่ครับผม จุดหนึ่งอยู่นี่ครับผม นี่ จะรกๆหน่อย ไม้เด็ดครับผม จะเป็นอย่างนี้แหละครับผมเนาะ ไป มาครับผม ไม้สุดท้าย มาครับผม แม่บ้านหย่อนลงไปแล้วครับผม เอาครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับบ่าวเอ็กบ้านนาด้วยครับผม ขอบคุณครับผมที่ติดตามครับ